สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็คลิปที่แล้วผมบอกแล้วว่าเนี่ยตายผมก็เลยนำกล้วยมาเตรียมปลูกอ่ะ ทีนี้ ปลูกยังไงให้โตไวนะครับน่า ปลูกยังไงให้โตไวก็ไม่ยากครับ ตัดเลยครับ นี่ตัดอย่างนี้เลยนะนี่ทิ้งเลย <laughs> นะโอ้ลงไปแล้วนะครับ นะปลูกยังไงให้โตไวก็ตัดนี่เลยครับ อ่ะ ทำไมต้องตัดนะ ก็ ในเมื่อรากเขาเนี่ย ไม่มีนะเพราะว่าเราขุดมา เราก็ตัดรากขาด นะ ถ้า บางคนนะ เลาะใบทิ้งอย่างเดียวนะปล่อยต้นสูงแต่เลาะใบทิ้งนะครับ ก็ได้แต่ก็ช้า นะครับ เพราะผมลองมาหมดแล้วประสบการณ์ผมก็ เจ็ดแปดปีนะที่ปลูกกล้วยมา แต่คนอื่นอาจจะมากกว่านั้นแต่ผมอายุยังน้อยอยู่ก็ประสบการณ์แค่นี้ก็พอละ นะ ก็คือ ถ้าเอาไว้เอาเอาใบไว้หมดนะไว้หมดเลยทั้งใบทั้งอะไรเนี่ย ในเมื่อรากเขาไม่มีหากิน นะ ใบก็ต้องคายน้ำ อ่า อ่ารากก็ไม่ดูดอาหารแต่ใบต้องคายน้ำ นี้มันก็โตช้าสิ ก็แย่งน้ำเลี้ยงหน่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆต้นก็รีบ ผอมแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อ่านี้ทำให้โตช้านะ แล้วก็ เอาไว้ ยาว ที่ว่าเอาไว้ยาวทั้งต้นนะเนี่ยที่ว่าไว้ยาวทั้งต้นเลยนะ ก็ ทำให้ ฝ่าเขาจะแตกเขาก็ต้องดัน ดันจนสุดอะเพราะว่ามันต้นอะมันหนีบหนีบไว้นะนี่เนี่ยหนีบไว้เงี้ย นี่เราตัดสั้นเลยนะครับ ตัดสั้นเลยเพื่อที่ว่าเขาแตกนี่ก็แทงใบเลยรับแสงแดดไม่งั้นก็โอ้โหเลี้ยงไปดิ ตั้งหลายหลายวันนะเป็นอาทิตย์นะฝ่า ยอดตัวเนี้ยจะโผล่พ้นพ้นยอดเก่าที่เราตัดไว้นะแล้วก็ กว่าจะได้รับแสงแดดก็ยังรีบอยู่ นี่ถ้าปลูกอย่างนี้จะโตไว เพราะว่าพอแตกปุ๊บใบเขาก็รับแดดเลย นะครับรากก็ สร้างเลยเพราะว่าเขาก็ต้องก่อนที่จะสร้างใบเขาก็ต้องสร้างรากก่อน นะครับมันก็จะออกพร้อมๆกันแหละ อันนี้ไม่ใช่นักวิชาการนะครับ ก็ เป็นประสบการณ์นะ ถ้า ท่านใดจะแย้งก็แย้งได้ นะครับ ว่ารากออกก่อนใบหรือใบออกก่อนรากนี่ช่างมัน นะครับอยากจะแย้งก็แย้งไปไม่ว่า แต่ตามที่ผม สังเกตดูนะ และคิดเอานะก็คือว่า รากเนี่ย มันน่าจะแตกพร้อมใบนะครับ เพราะว่า รากมันขาดมันก็ต้องสร้างรากใหม่มานะครับ ส่วนใบก็รับหน้าที่ปรุงอาหารพอดีนะครับ ก็จะเป็นใบเล็กๆออกมา ก็จะทำให้โตไวนะ ก็อันนี้เราก็ขุดหลุมไว้นานแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ กบไปนะครับ ก็กบกบได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ลองก้นหลุมนะครับ เพราะว่าถ้าลองก้นหลุมเนี่ย อ่านี่ขนาดไม่ลองก้นหลุมแมงวันยังมาเลยเห็นปะ ถ้าลองก้นหลุมเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็จะ เพาะเชื้อนะครับ มีด้วงมีนู่นมีนี่นะครับ ที่มากิน อ่า กินปุ๋ยกินอะไรนะครับ ก็ปลูกไปก่อนนะครับ บางเจ้าก็ลองนะครับ แต่ ของผมนี่ผมไม่ลองเลยนะครับ ให้รากหาอาหารเอง นะครับ เก่งด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไป ใส่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝน นี่ครับ อ่า จริงๆเราก็ใช้กรอบจบ อ่า จอบ กบเอานะครับ ก็ อันนี้ก็สาธิตให้ดูเฉยๆนะว่ากบได้เลย นะครับ ไม่ต้องไป พิธีอะไรมาก อ่า บางคนก็ตัดมาหูยาวๆ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ นะครับสำหรับผมไม่เอาครับผมอธิบายเลย เพราะอะไร เพราะว่า ตัดมายาวๆ เราก็ต้องแบกยาวๆมา หนักไหม หนักนะครับ ถ้าตัดอย่างนี้เลย ก็แบกอย่างนี้ เอาสั้นๆนะครับ เบาด้วยนะครับ ต้น ต้นกล้วยนี่น้ำทั้งนั้นนะครับ น้ำทั้งต้นนะครับ เพราะฉะนั้นหนัก อ่า เราไม่เอา เราก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยปลูกง่ายๆ แล้วก็โตไวด้วยนะครับ ไม่ต้องไว้ยาว ไว้หน่อยาว ถามว่าตัดสั้นไหม สั้นได้ไหมนะครับ ตัดให้ติดดินได้ไหม ตัดได้ครับ แต่พ้นหญ้าไหมนะครับ อ่า ไม่พ้นหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นไม่พ้นหญ้าก็เดี๋ยวหญ้าโต โตไวกว่า ก็ไม่ทันหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นตัดแบบนี้แหละ เพราะว่าเราจะได้พ้นหญ้าด้วยนะครับ อ่า พอหญ้าออกมาแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบหญ้านิดเดียวนะครับ ไม่ต้องไปใช้ยาอะไรมากมาย นะครับ หรือท่านใดจะใช้ก็ไม่ว่า นะครับ ก็ แค่นี้เองนะครับ ปลูกกล้วยง่ายๆ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ